音声メッセージが既存のウェブサイトを超えたコミュニケーションを実現。
จุดทิ้ง ทิ้งเลยผ่านแล้ว
จุ๊บปุ๊บจัว ใช้เวทฮาฟู
คอเขาหนึ่ง
หยิบสองหนึ่งลงไปได้หนึ่งใบ
อือฮึ
จากนั้นลากหนึ่งหนึ่งจากมือ ลงสนามได้
อืม
ลงเลย Enter จั่วทิ้ง ถูกทิ้งโดยเอฟเฟกต์จะจั่วหนึ่ง ผ่านเลย
ดันใหม่
เฮ้ย
อือ
รีบเกิน
จั่ว ทิ้งหนึ่ง อือ
บวกสองพันที่ว่างเปล่า
พอแล้ว โนกระต่าย
โนกระตุย ด่านดี
โอ้ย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 
อันนาเดวัน
อือฮึ
อืม
เหรอ
ขึ้นมือ ลงเลย
อืม
อันนี้เปิดสาม หยิบ Rabbit หยิบเสร็จทิ้งหนึ่ง ลงต่อ สองพัน
เอาเลย เฮ้ยแอคทีฟ
ผ่านแล้ว
ตัว อืมไม่เอ็กซ์ตร้า ลงมา อืม อ่ะเอฟเฟกต์เมื่อลง จ่ายหนึ่ง เอ พี จั่วหนึ่ง ทิ้งหนึ่ง เอา character ในมือหนึ่งใบเข้ามาในสภาพ rage ได้
โว้
เอฟเฟกต์ใบนี้เข้ามาจั่วหนึ่ง เอา character ในมือหนึ่งใบเข้ามาในสภาพ rage ได้ไม่สน Energy
เอ้ยไม่นะ
ใบนี้มี Impact ติดตัวแล้วก็ถ้า rage มาด้วยวิธีพิเศษ มันจะบวกพันแล้วก็ได้บังคับบล็อกอีกฝ่ายต้องบังคับบล็อก
แหว
ห้าพันบังคับบล็อก Impact
เออเออ
เฮ้ย กันโดน color มากันพันห้าก่อนเลย
เฮ้ย
นี่ไง
ไม่นะเกตใช่เกต
สี่พัน
จะแพ้แล้ว
อื้อ
จะแพ้แล้วโอ้แหว
ผ่านแล้ว
คลิปสั้นสามนาทีครับ
อะไรพี่ก็
จะวนท่าไว้
แหว
打三零的下去。
ขุดสองใบ
อือฮึไฟบอ
ใช้เวทอื้อหือยากเลย ยากอยู่นะ โอ้ยพลังเท่าไหร่กันบ้าง
สี่พันสี่พันพันห้า
สี่พันสี่พันพันห้า
วนเวียนอยู่กับไอ้เด็ก
จะตายหาแล้วเขายังเยอะอยู่เลยอ่ะ
รีบตีรีบตีเออ
รีบเกิน
อือฮึ
ไปอีกแล้วเหรอ
เป็นเป็นน้ำ
เอาเพิ่มไหม
เดี๋ยวรอบ้านเสร็จอะเดี๋ยวมาซื้อ
บ้าน
บ้านที่เราทำเสร็จอะทำเสร็จอะจะได้เอาไปตั้งบนตรงนี้เจเล่นเลย
อืมบีบบวกห้าร้อยสี่พัน
สี่พันพี่ว่าไงเอาเลย
อือ
ฮึขึ้นมือ
แหวผ่านแล้ว
ที่แถวนี้ไม่ควร
จั่ว
ก็ ดี๋ยวรอผมจะทำตั้งตั้งแต่ตอนแรก ฮะ จะจะทำตอนไหน เราทำไม่ได้
แล้วก็จบ turn
อือฮึ
มาคนของจริงตอนไหน
ทิ้งมือ จบขึ้น
เปิดอะไร รอหลัง
นี่มันนี่
ไอ้เหี้ยนั่นมัน มีใครเปิดปะไอ้ ไอ้ไอ้คอร์สมาคอร์ส
มาคอสเป็นซีรีส์เน็ตฟลิกหรือเปล่าเดินมาคอส
มาคอร์สอะมันมีคน
มาคอสก็ซาโบเองก็วะ
ไม่กล้าสามจี
มีใครเปิด
มูฟเฟสไม่มูฟ
ก็มันมี
เอาผม
ต้องทำอะไรจริงๆเหรอวะ
ผมไม่ทำเองนะบอกบอก
ตายแล้วจ้า
ผมไม่ทำจริงไงไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ถ้าผมจะทำที่เปิดคลิป
ต้อง
เลทไว้ที่เดิมตัวหนึ่ง
เลย
โอ้ยบังคับบอก
ลาก
แดงก็ได้
เยอะเกิน
เพราะว่า มีซองเยอะต้อง
ก็เดี๋ยวรอดูถ้าเกิดพี่แดนทำก็เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนนั้น
Impact บังคับบล็อก
จะได้ชัวร์จะได้หาวันนัดกันมาพอดีแล้วก็
จะได้ว่า
ถ่ายพอดี
โอ้ย
สี่พันอันนี้มี Impact
แต่ช่องเรื่องน่าจะมีเยอะตื้อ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 
เอา อืม
ตื้อตื้อตื้อ
เราไม่รู้ว่าหลังจาก
เฮ้ยบอกก่อนเป็นพิธี
อาจารย์
แว่
จบแล้ว